สบายดี มื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งอัน ผู้ผู้ไฟ หรือว่าโรงงานถ่านหินไฟฟ้าหงสา ส่วนหลายเขาเจ้าฮ้องผู้ผู้ไฟคนเขตนี้ฮ้องหั่นนะตัวนี้นะ อัน เป็นมันเป็นโรงงานไฟฟ้าถ่านหินโรงงานไฟฟ้าถ่านหินหงสาผลิตกระแสไฟฟ้าได้หลายได้ มันมีสามเตาผลิต แล้วก็บ่อนเฮายืนอยู่นี่ก็เป็นสามแยก แยกนั้นก็ เป็นทางเลี้ยว เป็นทางเว้นแยกนั้นเป็นทางเว้นโรงงานไฟฟ้า แล้วก็เข้าสู่เมืองหงสาเลย ว่าที่เราเห็นเพิ่นปูดอกไม้งามๆนี่ก็ เป็นเป็นหอพักเพิ่นบ่แล้วก็เป็นสำนักงานเป็นสำนักงานใหญ่เพิ่นได้แล้วก็ทางเทิงเป็นหอพักน่าจะแม่น น่าจะแม่นสำสำนักงานใหญ่เพิ่นแล้วก็มีมีหอพักพร้อม ทางเทิงนะนะเพิ่นพักอยู่นี่ได้แล้วก็เป็นสำนักงานใหญ่เพิ่นอยู่นี่ ทางนี้ก็ อ้อไปเซอร์ชายแดนประเทศไทย ไปเมืองเงินไปเมืองเงินแล้วอ้อไปเซอร์ชายแดนประเทศไทยสามแยกนี้นะทางนี้ ไปไปเมืองเงินแล้วก็ไปเซอร์ชายแดนประเทศไทย เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งกัน เต่า เต่าไฟเฮาสิขี่รถเข้าไปเคอๆมันสิเป็นเนาะเลย ติดตามไปนำกันเด้อเป็นเอาเลิกก็ติดตามไปนำกัน สิพาไปเบิ่งเต่าไฟ ไป อยู่ปูนแหละ ทางหน้าพุ่นแหละ แต่นี่ไปก็ไกลเติบได้แต่นี่ไปก็ แต่สามแยกนี่ไปหาเตาไฟหั่นนะนะ ไกลเติบ เป็นเอาเลิกก็ติดตามไปนำกันเด้อไปเบิ่งนำกัน สิพาไปเบิ่ง ไปเคอเตาไฟพุ่นแหละแต่ว่าเพิ่นบ่เฮอเข้าดอกบ่อนเพิ่นนั่น เตาไฟแท้ๆน่ะเพิ่นบ่เฮอเข้าไปใกล้ดอกแต่ว่ามันมีขอบเขตมันอยู่ เฮาค่อยเห็นอยู่นี่ก็ บักสูงๆนะเฮาเบิ่งอยู่นี่ก็ หั่นเด้เพ่งเพ่งผู้เลยนะเฮาเบิ่งอยู่นี่นะไกลเติบได้เฮาเหลียวเบิ่งอยู่นี่เฮาเหลียวไปทางหน้านะเตาไฟมันความสูงของมันก็เพ่งผู้เลย ตัวนี้ก็เป็นผู้เฮาอยู่นี่ก็ เหลียวเหลียวเบิ่งทางหลุมก็เป็นทงหน้า ทางเส้นนี้ก็เป็นเป็นเส้นทางที่งามในทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่งาม นิ่มอยู่ทางเส้นนี้นะ เพิ่นเฮ็ดอัน ได้มาตรฐานนะบ่เพง่ายผู้บ่มักเจิ้นเซ้อเพราะว่ามันมีไล่ทางอีก เป็นทางกว้างสิบเมตรทางเส้นนี้ เพิ่นเฮ็ดอันพร้อมกันกับผู้ผู้ไฟนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดกับมันพร้อมพร้อมกันกับโรงงานไฟฟ้าหงสานี่แหละ ทางเส้นนี้ไปเซิร์นชายแดนประเทศไทยเลย ไปทางหลังพุ้นเด้อ บ่แม่นไปทางหน้าทางหน้านี่ไปทางอัน ทางภูไฟไปทางหน้านี่ เด้เป็นทุ่งนาข้าวงามแต่แท้ใดเมืองหงสา ข้าวผู้เลอก็ป๊าดโตงามเมืองหงสานะ เฮอหน้าเฮอเลอก็บ่มีข้าวสีมะหย่องมะแหย่งนะมีแต่ข้าวเฮอเลอก็ปู้บักงามๆ จักท้อแดงๆก้านแดงๆอันนี้จักเป็นท้อหยังวะท้อปล่อย ปล่อยอันนั้นบ่ปล่อยควันบ่ สูงสูงกว่าหมู่นะท้อตัวนี้นะ สูงกว่าเตาเตาไฟอีก ลงไปนี่ก็เป็นบ่อนอันนั้นขี้เถ้าผู้เลยอยู่มาซื้อขี้เถ้าก็ มาเอาอยู่นี่เบิ่งเบิ่งขวามือเมื่อกี้นี้ บ่อนขี้เถ้า เลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่น่าจะเป็นบ่อนเพิ่นไปเอาถ่านหิน เด้เฮาเลี้ยวไปมันมีมันมีป้อมยามอีใด เข้าไปในมีป้อมยามอี น่าจะเป็นบ่อนเพิ่นไปเอาถ่านหินหั่นน่ะนะ พนักงานหลายอยู่นี่พนักงานบักหลายๆ คนไทยก็หลายได้พนักงานมาแต่ไทยก็หลาย คนลาวแด้คนไทยแด้ เพิ่นผลิตกระแสไฟฟ้านี่คือจึงว่าได้ยินเพิ่นว่ามันซ้ำๆกันกับเขื่อนเขื่อนน้ำของไชยบุรีพู้นบ่ได้ได้ไฟฟ้าหลายหั้นน่ะนะได้ยินเพิ่นเว้าซ้ำๆกันกับเขื่อนน้ำของแขวงไชยบุรีนะ กับอันโรงงานถ่านหินตัวนี้นะ ซ้ำๆกันพู้นแหล้วมันเลิงๆผลิตได้หลายหั้นน่ะนะ พันพันเมกะวัตต์บ่ได้ยินเพิ่นว่าพันปลายพู้นแหละ ถ้าว่าเราเลี้ยวขวาไปนี่ก็ไปเซอเมืองหงสาพู้นแหละเลี้ยวขวาไปนี่ ถ้าว่าเราไปซื้อนี่ก็เข้าโรงงาน โรงงานไฟฟ้าหั้นนะ เป็นเส้นทางเข้าโรงงานเลยตัวนี้ เป็นเส้นทางเข้าเตาไฟ โอ้งามเดะเพิ่นจัดสรรแถวนี้บักงามๆเพิ่นเฮ็ดสวนดอกไม้เซยอีกงามอีหลีป๊าดโตบักงามๆสำหรับเราเห็นตัวนี้ก็เป็นโรงงานไฟฟ้า เป็นเตาเตาไฟนะ ตัวนี้เป็นเตาไฟ แล้วเพิ่นบ่ให้เข้าไปเคอเฮาสามารถอยู่ได้เพียงซ้ำนี้ ตัวนี้เป็นเตาไฟแล้วก็มันสิเป็นท่อแดงๆอันนั้นก็เป็นเตาไฟทางอากาศขึ้นไป เดี๋ยวเฮาสิไปย่างไปเบิ่งคือๆบนมีวิวอีกวันนี้ก็วิวงามเลยนะมันหอมๆเย็นๆได้เดี๋ยวนี้ก็อากาศมันดีเขายืนอยู่จุดนี้อากาศมันดีเขาเห็นวิวก็งามโอ้ครับพนักงานหลายอยู่นี่พนักงานสี่ห้าพันตัวนี้เป็นเตาไฟเด้อตัวนี้เป็นเตาไฟงามหลายงามหลายยอมรับว่างามอยู่เขตเขาสิเห็นเห็นวิวหมดเลยอยู่เขต เพิ่นเฮ็ดดอกไม้เฮ็ดเดี๋ยวนั้นโพสายตาเหมือนเลยเป็นโซนเป็นโซนยางลิ้นเลยนะเป็นโซนยางลิ้น
ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຈົບສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ຊົມແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເດີ້ ທີ່ສຳຄັນຢ່າລືມຄອມເມັນ ຂໍຂອບໃຈ.